มดแดงผจญภัยในป่ามหัศจรรย์ นิทานก่อนนอนบ้านพี่เพลงน้องพรีม กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมดแดงตัวเล็กชื่อว่ามดจิ๋วมดจิ๋วเป็นมดที่ขยันที่สุดในรัง แต่ก็เป็นมดที่ชอบ ฝันใหญ่ที่สุดด้วยเขาอยากออกไปเห็นโลกนอกป่าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่นอกเส้นทางแคบๆที่มดเดินอยู่ทุกวัน วันหนึ่งมดจิ๋วแอบปีนขึ้นใบไม้สูงสุดของต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เห็น แสงสีทอง อยู่ไกลๆ นั่นอะไรนะ อาจจะเป็นดอกไม้ทองคำในตำนานแน่เลย มดจิ๋วพูดด้วยตาเป็นประกาย เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปผจญภัย ระหว่างทางมดจิ๋วได้เจอกับเพื่อนใหม่มากมาย ผีเสื้อสีฟ้าที่ชื่อว่า บลู ชอบร้องเพลงแต่กลัวความมืด เต่าตัวโตที่ชื่อว่า ช้า เดินช้าแต่ใจดีมาก และแมลงปอที่ชื่อว่า ไว ที่ชอบแข่งความเร็ว พวกเขาร่วมกันเดินทางข้ามลำธารปีนเขาผ่านพุ่มไม้หนาทึบเพื่อไปหาดอกไม้ทองคำในตำนาน แต่เมื่อถึงที่หมายกลับพบว่า ดอกไม้ทองคำจริงๆแล้วเป็นเพียงแสงสะท้อนจากหยดน้ำบนกลีบดอกไม้ธรรมดา ผีเสื้อบลูหัวเราะ ฮีฮีที่แท้มันก็ไม่ใช่ของวิเศษเลย แต่เต่าช้ากลับพูดว่า แต่เราก็ได้ของวิเศษนะ มิตรภาพไงล่ะ มดจิ๋วยิ้มกว้าง ใช่เลยถึงดอกไม้จะธรรมดา แต่การเดินทางของเราไม่ธรรมดาเลย คืนนั้นทุกตัวนอนหลับใต้แสงจันทร์ และมดจิ๋วก็ฝันดี พร้อมเสียงหัวเราะของเพื่อนใหม่ที่ดังอยู่รอบๆ จบแล้วครับ